เชียร์ได้ยินกับหูหลัง3หนุ่ม3มุมมาจากงานแตงโมจากกรณีการจัดงานอาลัยของนักแสดงสาวแตงโมล่าสุดนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรซึ่งได้ไปร่วมงานของแตงโมเพื่อนสนิทเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากกลับจากงานก็ได้ไปร่วมพูดคุยในรายการแฉของมดดำคชาภาโดยช่วงหนึ่งของรายการทางด้านมดดำได้ถามถึงกล่องใส่ซองรับเงินที่แบ่งออกเป็น2กล่องโดยกล่องหนึ่งของคุณแม่และอีกกล่องคือของคริสตจักรโดยเชียร์ได้ยกมือไหว้พร้อมกับบอกขอโทษแม่นะหนูพูดไปตามที่เห็นในงานนะกล่องของแม่ไม่มีใครใส่เลยทางด้านมดดำกล่าวเสริมพวกเราใส่ซองก็พร้อมจะช่วยการจัดงานพร้อมบอกว่าพรุ่งนี้ตนจะไปงานนอกจากนั้นเชียร์ยังทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวเล่าว่าตอนยืนส่งแขกกลับตรงทางออกงานไว้อาลัยแตงโมในขณะที่3หนุ่ม3มุมเดินผ่านได้มีหนุ่มคนจีนตะโกนไล่หลังว่าชาติโช #คุณคือ MVP วันนี้ค่ะ #QuoteOfTheDay #ฟ้องได้นะถ้าโกรธคำว่าโชซึ่ง3หนุ่ม3มุมดังกล่าวจะเป็นใครนั้นก็แล้วแต่ชาวโซเชียลจะพิจารณากันเอาเองนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ